สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ เช้าวันอังคารเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็วันนี้ตื่นแต่เช้าหน่อยเพราะว่าหมอนัดนะคะ หมอนัด หมอนัดนัดหมอไว้ ตอนสองโมง สองโมงสิบนาทีนะคะ เพื่อทำการตรวจเลือดนะคะ เพราะว่ายายต้องอยู่ในความดูแลของหมอเนาะจนถึงเดือนพฤษภานะคะ เพราะว่าก็อย่างที่รู้ว่ายายป่วยนะคะ กล้ามเนื้ออ่อนแรง เพราะฉะนั้น <coughs> ไปทำงานเสร็จแล้วก็ต้อง ไปตรวจเลือดนะคะ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะเพื่อที่จะดูว่าเลือด อยู่ในระดับอะไรนะคะ เป็นเป็นแบบไหน นะคะ จะต้องเช็คตลอดเนาะเจ็ดวันนะคะเจ็ดวันทำงานเสร็จ วันนี้ก็ถึงเวลาก็จะต้องไปตรวจนะคะ ตรวจเช็ครายงานผลนะคะ ว่าขา <coughs> ขาของเรา เป็นไปตามที่เขากำหนดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ตื่นแต่เช้านิดนึงนะคะ เพื่อ ไปหาคุณหมอ ไปดูดเลือด เจาะเลือดนะคะ ก็ต้องไปนะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันเป็นธรรมชาตินะคะ เวลาเราป่วย ก็ไปตามให้หมอนัด ไปตรงตามเวลาที่หมอนัดนะคะ เพื่อที่จะได้เช็ค ถ้าเป็นอะไรมันจะได้รู้ก่อนล่วงหน้านะคะ พี่น้องเนาะ ยายก็ง่วงเนาะเหนื่อยก็เหนื่อยจากทำงานนะคะ พี่น้องแต่ก็ต้องทนนะ ก็ต้องทนต้องตื่นแต่เช้าพอดีก็เดี๋ยวคุณตาก็ไปส่งนะคะ ไป ไปส่ง เจาะเลือดก็ใช้เวลาไม่นานนะพี่น้องนะแล้วก็รอฟังผล รอฟังผลอีก อีกวันหรือสองวันประมาณนี้ผลเลือดมาเขาก็จะแจ้งมา เราก็แค่ไปฟังผลนะคะ ก็จะต้องคอยติดตามตลอดระยะเวลานะคะ ทุกๆเจ็ดวันพี่น้องจะต้องไปทำการตรวจนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ ยายก็หวังว่า เลือดทุกอย่างมันก็จะออกมาดีเป็นผลดีเนาะ ให้มันเป็นผลบวกนะคะ เช้าเช้าวันอังคารก็ขอพี่น้องมีความสุขเนาะ ก็เดี๋ยวยายก็ไปโรงพยาบาล เดี๋ยวกลับมาค่อยมานอนพี่น้องเพราะว่ายังมีความรู้สึกว่ายังง่วงยังเหนื่อยเนาะ แต่ก็ สู้ค่ะพี่น้องสู้นะคะ ต้องสู้นะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาหมอกัน พากันไปหาหมอเช้าๆกับยายไทยๆนะคะ พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนนะคะ วันอังคารแล้ว สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงนะคะ บอกเราเก้าสิบยายไทยๆไปโรงพยาบาลค่ะ ตรวจ ตรวจสุขภาพ รายงานผลนะคะ ของขา ขานะคะ เป็นที่ขาอย่างเดียวนะคะ อย่างอื่นไม่ได้เป็นนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องภาวนา ขอให้เขาออกมาดีนะคะ พี่น้องนะ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยววันนี้คอยดูว่าวันนี้ หยุดวันแรกว่ายายไทยๆจะทำอะไรบ้างเนาะพี่น้องเนาะโอเคนะคะอายุวันโนสุขังพลังเนอะกับยายใจใจเช้าๆค่ะ สวัสดีค่ะ